สวัสดีครับมาพ้อกับจ่าศักดิ์คือเก่าครับมื้อนี้นะครับมาเฮ็ดกับเมนูกับน้องๆนะครับนี่อบซี่โครงหมูนะครับถ้ามีหม้อนึ่งเฮ็ดซี่โครงหมูใต้น้ำครับมื้อนี้บ่มีหม้อนึ่งใส่กระทะนี่ซี่โครงหมูครับซื้อมาใหม่ๆใส่พริกกระเทียมหัวหอมนะครับตะไคร้ตำลงไปครับนี่ปรุงรสก่อนนะครับอ่ะนี่ใส่อะไรบ้างรู้ไหมน้ำปลา
น้ำปลาครับ
เคยเห็นกินอยู่บ่
เคยครับ
น้ำปลาเคย
บ่เคย
บ่เคยอหย่างวะนี่
บ่เคยเห็นสูตรนี้ครับ
สูตรนี้บ่เคยเห็น
ครับ
เอาซอสปรุงรสครับซอสปรุงรสเห็นนี่เบิ่งนะ
สูตรจ่าศักดิ์คักอีหลี
สูตรจ่าศักดิ์คักอีหลีอันนี้ซีอิ๊วขาวเฮ้ยไปเอานั่นมาหน่อยซอสหอยข้างหลังในครัวนี่ครับผงชูรส
น้ำอะไร
ผงชูรส
ซอสหอย
นะครับชูรสใส่หลายแซ่บหลายเกลือจักหน่อยครับตัดเกลือจักหน่อยรสดีครับขาดไม่ได้ครับรสดี
ซอสครับ
นี่ครับผมอ่านี่ครับซอสหอยโอ้ปูบักใหญ่หนึ่งว่ะอ่ะโอ้ยโอ้ห่อนครับมันนี่อ่ะใส่สนิก่อนปรุงไหมนี่ครับนี่ครับผู้ใดบ่เคยเคยกินนะครับก็ลองเบิ่งนะครับสูตรไผสูตรมันครับเคยกินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยครับ
ฮะเคยทำแบบไหน
เคยครับ เคยทอดอย่างเดียวครับ
ทอดอย่างเดียวเออนี่แหละสุดยอดแล้วนี่ครับใส่น้ำล้างโคกลงไปครับอ่าเฮาสิเร่งไฟนะครับอันนี้นี่ครับเร่งไฟเรียบร้อยนี่ครับเดี๋ยวอบให้หมูมันสุกนะครับสูตรไผสูตรมันนะครับสูตรผมก็อบให้หมูมันสุกแล้วมันเปื่อยเดี๋ยวมาชิมรสอีกทีนึงครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผมนี่คนให้เข้ากันก่อนครับค่อยใส่ผักนะครับโอ้ห่อนนี่ครับนะฝาหม้อปิดไว้ครับนี่ครับเรียบร้อยครับนี่ครับหลังจากอบไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับนี่เริ่มได้ทีอ่ะถือไว้อ่านี่ครับอืมหอมบ่หอมบ่
หอมครับ
ไหนลองชิมดิเอาชิมดิทีเด็ดดิเอาเป็นไงครับแซ่บบ่เริ่มเปื่อยแล้วครับนี่ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งครับขาดไม่ได้น้ำปลาแดกจังน้อยอ่านะครับนี่ครับเริ่มเปื่อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับผมนี่
ใช่ครับ
ใส่ผักลงไปครับเคยกินไหมเนี่ย
ไม่เคย
ครั้งแรกใช่ไหม
ไม่เคยครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
โอ้ยหาเห็นในลูกเมียกินได้สูนี่อ่านี่ครับให้พัดผักสดรสก่อนนะครับเนี่ยได้แล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับ มีผักกับสีมีใบกะเพราต้นหอมผักชีครับ ผักชีใบเลื่อย เพื่อให้มันหอมครับผม อืม มีใครอยากชิมหมูปะชิมหมูไหม ชิมไหม
ครับ
เอา ชิ้นไหนวะชิ้นนี้ได้ปะ เบาก่อนเด้อ
ครับ
เบาก่อน นี่ครับ ปิดปิดแก๊สก่อนนะครับ นี่ครับเรียบร้อย ชิมยังไงชิมมือเลย
แซ่บครับ
อ่าแซ่บ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ